กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Roblox ใน map kaiju kewl นะครับผมวันนี้ก็เราจะมาเล่นตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับผมจากภาพยนตร์เรื่อง ก็อตซิลล่า จี เอ็ม เค นั่นเองนะครับผมก็ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมก็คือข้างหลังนี้เลยนะครับก็คือเจ้าบาราก้อน จี เอ็ม เค นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคมาแล้วครับทุกคนนี่ก็คือเจ้าบาราก้อน จี เอ็ม เค สวัสดีครับทุกคนขอรับสู่ช่วงสาเร็ว kaiju กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเจ้า GMK บาราก้อน ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าเจ้า GMK บาราก้อนนะครับผมก็ต้องปรากฏตัวในเรื่อง ก็อตซิลล่า จี เอ็ม เค ในปี สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าบาราก้อนตัวนี้นะครับผมจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร แล้วก็มีความกว้างของลำตัวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร แล้วก็หนักอยู่ที่ หมื่น เมตริกตัน ซึ่งจุดเด่นของเจ้าบาราก้อนตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นสัตว์ประหลาดตัวสีแดงนะครับที่มีเขาและใบหูขนาดใหญ่ของมันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมมันยังมีความสามารถในการขุดดินอีกด้วยนะครับผมแต่ก็ว่านะมันก็ตายง่ายไปนิดนึงนะครับแล้วก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับผมในหนังเรื่อง ก็อตซิลล่า จี เอ็ม เค นะครับผมก็เออตามนั้นนะครับน่าสงสารเหมือนกัน เช่นเคยนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนนะครับผมบอกเลยครับว่าโอ้โหสังเกตแรกก็คือว่าตัวมันทำไมมันเล็กขนาดนี้ก็คือตัวโมเดลนะครับผมมันมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่อยู่เหมือนกันนะเป็นตัวอารมณ์เหมือนกับเป็นหมูหมูผสมหนูตัวเล็กๆเป็นหมูเป็นหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตัวมันแบบแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก็อ่ะอย่างน้อยมันก็ดูออกว่าเป็นบาราก้อนอยู่นะครับผมแต่ว่าข้างหน้านี้เออหูก็เหมือนค้างคาวนะครับแต่ว่ามีเขาตรงนี้ก็คืออ่ะทำให้เหมือนบาราก้อนเลยนะครับผมก็คือตัวโมเดลนะครับผมก็ทำมาได้คือผมว่าตัวใหญ่กว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะแต่ผมชอบตรง detail ตรงเล็บนะโอ้โหคือเล็บแบบเล็บยาวมากนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าคือชอบมากนะครับมีความเป็นบาราก้อนสูงนะครับแล้วก็คือจะมีหูใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเขาตรงนี้นะครับดวงตาสีแดงประมาณนี้เลยนะครับแต่ผมไม่ชอบก็คือตรงข้างหลังแบบนี้นะครับคือมันจะทำมาแบบเออทำไมมันดูแบบแปลกๆเหมือนไดโนเสาร์เหมือนตัวอะไรไม่รู้นะครับผมดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งแอนิเมชันในการเดินนะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้อ้าว เดินเดินไม่ได้เหรอไม่มีเหรอเออไม่มีแอนิเมชันในการเดินนะครับแต่ตอนวิ่งมีเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ เฮ้ยตอนวิ่งดูได้อยู่อารมณ์เหมือนกับเล่นแบบลูกไทรเซราทอปยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็แบบเออแปลกๆดีนะครับผมนี่นะครับน่ารักดีนะครับเป็นตัวที่น่ารักมากๆเลยนะครับโมเดลเจ้าบาราก้อนตัวนี้ซึ่งอ่ะถ้าเราไม่วิ่งนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้ก็คือว่ามันจะอ้าปากนะครับเออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมก็โมเดลอาจจะทำไม่เสร็จหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเช่นเคยตัวนี้นะครับเจ้าบาราก้อนนะมีด้วยกันทั้งหมดแค่สามท่านะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ท่าหนึ่งกันก่อนนะครับก็คือท่าคำรามนั่นเองนะครับมา อ่าจะเป็นการคำรามนะครับ คล้ายๆกับเสียงหมีเหมือนกันนะเออหรือคิดเองก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคต่อไปเป็นท่าคำรามท่าที่สองนะครับผม อ่าอันนี้เลยครับผมท่าคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นเองก็คือท่าคำรามในภาค จี เอ็ม เค เลยนะครับก็คือจะเป็นท่าคำรามที่เขาเรียกว่าอะไรปุ๊บเสียงแหบๆนิดหน่อยเหมือนกับสว่านยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับสำหรับเจ้าบาราก้อนตัวนี้นะครับโอเคต่อไปท่าที่สามนะครับเป็นท่าโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับปึ๊บ นี่มีแบบนี้รูปแบบเดียวใช่ไหม อ่าเป็นการใช้สองขาสองเท้าหน้าอย่างนี้นะครับผมในการตะปบเขาเรียกอะไรตะปบตีลงมาแบบนี้นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับสำหรับท่าไม่มีรูปแบบอื่นแล้วนะครับเห็นไหมตอนวิ่งก็เป็นแบบนี้เออแปลกๆดีเหมือนกันนะครับผมไหนลองไปดูเออเราไปตีเมืองดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้างปุ๊บตีเมืองปุ๊บเออก็ได้อยู่นะครับแต่ผมผมคิดว่ามันตัวเล็กเกินนะแบบตัวเล็กมากๆเลยนะครับโมเดลนี้ทำมาแบบ คือมันก็ดูออกเลยเขาเป็นบาราก้อนแต่ว่ามันยังไงอ่ะมันก็ดูแปลกๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับผมมันทำมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะนี่ตีเมืองไปดิตีเมืองไปดิตีเมืองปุ๊บตีเมืองไปหน่อยตีเมือง ปุ๊บอ้าวไม่พังอ้าวพัง <laughs> ก็มันก็ยังมีท่าน้อยอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวในอนาคตมันจะเข้ามาใน เค ยู หรือเข้ามาใน map อื่นหรือเปล่ายังไงต้องมาลองดูนะครับอันนี้เรามาเล่นแก้ขัดกันก่อนใน map kaiju kewl นะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าบาราก้อน จี เอ็ม เค ตัวนี้นะครับผมทุกท่านเขียนอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ อี พี หน้าผมเล่นตัวอะไรอีกนั้นก็คอมเมนต์บอกก็ได้เช่นเคยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ